สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้นะครับ ครูต้นมีวิธีการกำจัดยุงบริเวณรอบๆบ้าน ครูต้นมีส่วนผสมที่สามารถหาได้ในบ้านของเราเองเลยนะครับ วิธีการทำง่ายมากเลยนะครับเด็กๆ นั่นก็คือเตรียมสบู่หนึ่งก้อนครับ จะเป็นสบู่ชนิดใดก็ได้นะครับจำนวนหนึ่งก้อน ต่อไปก็คือผงซักฟอกครับ ใช้ผงซักฟอกชนิดใดก็ได้นะครับ ที่มีอยู่ในบ้านของเรา ต่อไปก็คือ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายนะครับ ต่อไปเราก็มาหั่นสบู่ก่อนนะครับ หั่นสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เด็กๆ ขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำนะครับ เพราะว่ามีดมีความคม อันตรายนะครับ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหั่นให้ได้นะครับ เราจะใช้สบู่เป็นส่วนผสมในการทำน้ำยากำจัดยุงนะครับ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะครับ เด็กๆ เมื่อหั่นสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้ว เราก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เติมน้ำเปล่าปริมาณครึ่งขวดนะครับ เด็กๆ เติมลงไปเลย จากนั้นเราก็ใส่ผงซักฟอกครับ ปริมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ผงซักฟอกลงไปสองช้อนโต๊ะ ถัดมาเราก็เติมน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างนี้เข้ากันนะครับ คนลงไปเลย ใช้ช้อนคนลงไปนะครับ ให้น้ำตาล ผงซักฟอก และสบู่ ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่ได้ไปเติมลงในแก้วหรือว่าขวดนะครับ ที่เราเตรียมไว้ ครูต้นใช้ขวดพลาสติกนะครับ ตัดให้ได้สามขวดนะครับ ในส่วนผสมนี้จะพอดีเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ สบู่ที่เหลือเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะได้น้ำยากำจัดยุงนะครับ เด็กๆ น้ำยาชนิดนี้จะทำให้ไข่ของยุงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ต่อไปนะครับ เราจะนำน้ำยากำจัดยุงไปวางไว้ในแหล่งที่อาศัยของยุงอย่างเช่น บริเวณสวนข้างบ้าน ตามกระถางต้นไม้ หรือต้นไม้ข้างๆบ้านของเด็กๆนะครับ หรือว่าจะเป็นมุมบ้านที่มีความอับและมืดนะครับ จะเป็นที่อาศัยของยุง เราก็เอาน้ำยากำจัดยุงนี้นะครับ ไปวางไว้เลย จะเป็นการดักยุงในช่วงที่ยุงวางไข่นะครับ ทำให้ไข่ของยุงไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีกต่อไปครับ วันนี้เราจะมาดูวงจรชีวิตของยุง หรือว่า Mosquito Life Cycle กันอีกครั้งนะครับเด็กๆ หลังจากดูแล้วให้เด็กๆทำใบงานที่สองได้เลยนะครับ
ยุงหรือ mosquito ยุงตัวเมียที่โตเต็มวัยจะวางไข่ในแหล่งน้ำที่นิ่งๆ อย่างเช่น ในยางรถยนต์เก่า แก้วน้ำ หรือบริเวณที่มีน้ำขัง ในระยะที่เป็นไข่ หรือ egg ไข่ของยุงมีลักษณะเป็นทรงรีคล้ายกระสวย ในระยะแรกไข่จะมีสีขาวนวล ต่อมาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และเป็นสีดำภายในหนึ่งวัน ใช้เวลาประมาณสองวัน ไข่จะแตกออกและกลายเป็นลูกน้ำหรือตัวอ่อน ลูกน้ำหรือ larva ระยะนี้ลูกน้ำจะมีส่วนอกใหญ่กว่าส่วนหัว ส่วนลำตัวยาวเป็นปล้องๆใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด วัน ลูกน้ำก็จะกลายเป็นตัวโม่ง ระยะตัวโม่ง หรือ pupa ระยะนี้ยังเป็นระยะที่ไม่มีขา ตัวโม่งจะมีเปลือกหนา หุ้มส่วนหัวและลำตัว รูปร่างคล้ายกับเครื่องหมายจุลภาค หรือเครื่องหมายคอมมา ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ตัวโม่งก็จะกลายเป็นยุงตัวโตเต็มวัย ระยะโตเต็มวัย หรือ adult mosquito ยุงตัวเมียเท่านั้นที่จะกัดและดูดเลือดของคนหรือสัตว์อื่นๆ เพื่อนำโปรตีนจากเลือดไปใช้ในการสร้างไข่ เมื่อยุงอายุ สองถึงสาม วัน ยุงจะเริ่มออกหาอาหาร ยุงหนึ่งตัวสามารถวางไข่ได้ประมาณ ห้าร้อย ฟอง นั่นก็คือ ยุงสามารถเพิ่มจำนวนประชากรใหม่ได้อีกถึง ห้าร้อย ตัวเลยทีเดียว